ขาดขาดเกินเกินดูแบบดูไม่ค่อยเต็มอะแต่ละคนนะ เออติ๊กไอไอคนที่ว่อนเวอร์อยู่กับความเป็นส้มเนี่ยทำไมพวกมึงดูล้นล้นขาดขาดเกินเกินดูวิ่นวิ่นเหวินเหวินยังไงก็ไม่รู้วะ มึงดูไหม ดูดูเออเหลอดูวิ่นวิ่นเหวินเหวินดูขาดขาดเกินเกินดูแบบดูไม่ค่อยเต็มอะแต่ละคนนะ เออ TikTok คะคำว่าไม่เต็มของดิฉันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นการบูลลี่นะคะคำว่าไม่เต็มเนี่ยแปลว่ายังไม่ได้เติมใส่ถ้าเกิดเติมใส่อาจจะเต็มขึ้น ดิฉันหมายถึงแบบนี้นะคะค่ะค่ะคำว่าไม่เต็มของดิฉันเนี่ยหมายความว่ายังไม่ได้เติมใส่แต่ถ้าเกิดได้เติมได้ใส่มันอาจจะเต็มขึ้นประมาณนี้ค่ะ เป็นกบฏต่อประเทศชาติบ้านเมืองปล่อยอินเทอร์เน็ตให้เขมรใช้โดยที่น่าสงสัยอยู่มาตลอดศกเนี่ยมานะคะขย่มมึงได้อยู่ได้ไงกันกูไม่เอาหรอกกูไม่จ่ายเงินให้มันหรอกกูไม่จ่ายเงินกูย้ายค่ายเรียบร้อยแล้วค่ะอีเจ๊ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับ ย้ายไปค่าย เอ็น ที เลยค่ะค่าย เอ็น ที เป็นค่ายของประเทศชาติค่ะ ค่าย เอ็น ที ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนเป็นบริษัทโทรคมนาคมแล้วแต่ว่าหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็น นะคะกระทรวงการคลังซึ่งดูแลภาษีของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะฉะนั้นย้ายไปค่าย เอ็น ที ซึ่งเป็นองค์การโทรศัพท์เก่านี่แหละค่ะย้ายไปเลยค่ะย้ายทุกคนเลย มันไม่ได้เสียเวลาอะไรเยอะแยะค่ะเจ๊แค่มึงโทรศัพท์ไป เอ็น ที แล้วก็บอกว่ามาจัดการเอานะคะเปลี่ยนค่ายให้เจ๊หน่อยมึง เอ็น ที มันก็จะมาใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีมันก็เปลี่ยนเราเตอร์ให้มึงปัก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 แล้วก็เชื่อมสายเชื่อมเน็ตปึ้งปึ้งปืดปืดแล้วเน็ตอันเก่าของ เอ เอส มันก็จะหายไปแล้วมึงก็เอาเราเตอร์ของเน็ตอันเก่าเนี่ยยกไปคืนถ้ามึงไม่ไม่ยกคืนก็ไม่เป็นไรแต่มึงก็จะโดนมันตามอยู่นั่นแหละมึงก็ยกไปคืนมันซะไอ้เราเตอร์ที่มึงเอาของมันมายกไปคืนมันซะแค่นั้นเองค่ะแล้วก็คืนสิทธิ์ทุกอย่างจบแค่นี้มันก็จะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมา เก็บตังค์มึงรายเดือนอีกแค่นั้นเองค่ะ แล้วเน็ตก็ไม่ใช่หาจะดีกูด่ามันตั้งหลายรอบแล้วตอนสมัยที่ใช้ของมันอ่ะเน็ตเข้าปากซอยบ้านกูจนกระทั่งมานาไมนาซอยบ้านดรมาริกานี่นะอู้ยกระปิดกระปอยห้อยตีวิต นึกออกใช่ไหมมันเห็นว่าย่านนี้ไม่ค่อยมีใครใช้ของมันเนี่ยมันก็เลยไม่ลากเสาไม่เอ่อไม่ลากเสาไม่ลากสายแล้วก็อุ้ยกว่าจะลากสายเข้ามาในซอยบ้านกูได้เนี่ยโอ้ยต้องด่ามันตั้งสามทีสี่ทีมึงไปดูประวัติดีดรมาริกาเสียงดรมาริกาเสียงผัวดรมาริกาด่า เอ ไอ เอส เนี่ยไฟกันกับอินเทอร์เน็ตของ เอ ไอ เอส เนี่ยกูไฟมาตลอดสามปีเลยอะ เวลาโทรศัพท์เนี่ยคุยกับอินเทอร์เน็ตของ เอ ไอ เอส เนี่ยกูจะบอกเลยว่าคุณบันทึกเสียงเดี๋ยวนี้เลยนะว่าอินเทอร์เน็ตของคุณมันห่วยแตกมากคุณบันทึกเสียงของฉันนะแล้วเอาไปให้ ซี อี โอ ของบริษัทคุณได้รับทราบเพื่อการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้วยฉันจะบอกงี้เลยบันทึกเสียงแล้วก็เอาไปปล่อยในที่ประชุมด้วยนะกูจะพูดแบบนี้เลยอะ สวัสดีทุกคนค่ะ ถ้าทาง เอ ไอ เอส จะถามว่าทำไมบ้านแต่ละบ้านรวมทั้งบ้านดร.มัลลิกาย้ายค่ายทำไมตอบง่ายๆสั้นๆเลยนะคะไม่พอใจที่เมืองขายอินเทอร์เน็ตให้กับเขมรมาชั่วนาตาปีจบนะคะ ถ้าอยากจะถามเหตุผลว่าทำไมดร.มัลลิกาย้ายค่ายอินเน็ตบ้านเนี่ยไปใช้ เอ็น ที แทนที่จะใช้ เอ ไอ เอส ต่อจะได้พัฒนาให้ไม่พอใจที่คุณขายอินเทอร์เน็ตให้กับประเทศเขมรใช้แล้วมันก็ใช้อินเทอร์เน็ตนั่นแหละมารบกับประชาชนชาวไทยแล้วก็รบกับทหารไทยจนกระทั่งกูเพิ่งรู้ว่ามึงอ่ะยังไม่ได้ตัดเน็ตตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนเพราะฉะนั้นกูไม่พอใจมึงค่ะ เอ ไอ เอส จบนะคะ อ่าโอเคนะคะ พี่คะโดนมิจฉาชีพหลอกโอนเงินไปมีเบอร์โทรไปให้ใครช่วยบ้าง ผ่านไปสองปีแล้วยังไม่ได้เงินคืนเลย ไปแจ้งแจ้งความตำรวจสอบสวนกลางค่ะ ไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบผ่านไปสองปีแจ้งความตำรวจแล้วก็จะต้องไปติดตามคดีที่โรงพักที่คุณแจ้งความค่ะและถ้าเกิดคดีของคุณสิ้นสุดเมื่อเจอตัวค่ะแล้วหลังจากนั้นบันทึกความทั้งหมดนั้นเนี่ยนะคะมันจะเป็นบันทึก database ไว้ค่ะจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอนะคะอีกชัดหน้าถ้าเกิดว่าอีสแกมเมอร์พวกนั้นเนี่ยโดนนะคะยึดเงินนะคะกลับคืนมาให้กระทรวงการคลังกระทรวงการคลังถึงจะมีการนะคะนำเงินที่ยึดมาได้นะคะตามกฎหมายนั้นเนี่ยนะคะเรียกบรรดาผู้เสียหายนะคะจากการบันทึกความไว้กับสำนักงานตำรวจเนี่ยนะคะไปเอาเงินคืนค่ะแต่ดิฉันคิดว่าชาตินี้คงจะไม่ได้รับค่ะคิดว่าชาติหน้านะคะคงจะได้คืนค่ะ ส่งหัวใจให้ดรครับขอบใจมากค่ะแจ่มมากครับประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยเลือกอะไรดีคะแล้วแต่คุณจะเลือกค่ะเพราะดิฉันน่ะก็ ไม่รู้จะเลือกใครดีเหมือนกันค่ะและขณะเดียวกันดิฉันก็มีความรู้สึกว่าดิฉันน่ะจะไม่บอกปากจะไม่เปิดปากบอกใครว่าดิฉันเลือกใครค่ะแม้ว่าดิฉันจะเลือกโหวตโนหรือว่าโนโหวตก็ตามหรืออะไรก็ตามดิฉันก็จะไม่บอกใครเลยค่ะเพราะว่าดิฉันมีความรู้สึกว่าเอ่อถ้าเกิดกลัวดิฉันเนี่ยคะแนนจะทิ้งน้ำทิ้งท่าดิฉันก็จะเลือกนะคะในการที่จะนะคะดูว่าใครที่เลวน้อยที่สุดดิฉันก็จะเลือกคนนั้นอันนี้คือความคิดของดิฉันนะคะก็แล้วแต่ค่ะเพราะดิฉันก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกใครได้เหมือนกันแต่ไม่ต้องเป็นกังวลละค่ะเพราะอีกประมาณสักคืนหมาหอนเดี๋ยวคุณก็เลือกได้เองละค่ะว่าตอนแปดโมงเช้าคุณจะเลือกใคร คุณจะเลือกใครก็เลือกค่ะแต่ว่าอย่าไปเลือกไอ้พวกที่ ไปเอาโครงการประกันสังคมเนี่ยนะคะมาตีปี๊บหาเสียงให้กับคะแนนตัวเองอย่าไปเลือกไอ้พวกพรรคที่ล้มเจ้าล้มจีอย่าไปเลือกไอ้พรรคที่ไม่เคารพธงชาติไทยขนาดธงชาติไทยเพลงชาติไทยซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีสอนมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอนุบาลสามนะคะยังไม่สามารถในการที่จะให้ความเคารพต่อประเทศชาติบ้านเมืองและไม่สามารถที่จะให้ความเคารพต่อบรรพบุรุษผู้ซึ่งสูญเสียและรักษาแผ่นดินไว้ให้พวกคุณอยู่พวกคุณกินในปัจจุบันนี้คุณยังไม่สามารถที่จะยืนตรงเคารพธงชาติได้ดังนั้นอย่าไปเลือกพรรคที่มันไม่ยืนตรงเคารพธงชาติค่ะ ตรงไปตรงมาแบบดร.มัลลิกานะคะไม่ได้ไม่ได้มีการรณรงค์อะไรนะคะเป็นดิฉันเนี่ยดิฉันพูดตรงๆเลยค่ะดิฉันจะเลือกพรรคอะไรก็ได้แต่ดิฉันจะไม่เลือกพรรคที่มันนะคะบูลลี่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดิฉันมีความรู้สึกว่ามันเสี่ยงจนเกินไปถึงแม้ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่แต่กูก็ใหม่เหมือนกันหน้าตาคนรุ่นใหม่ที่หน้าแก่กว่าดร.มัลลิกาไม่แปลว่าใหม่ค่ะอายุเป็นเพียงตัวเลขกระดูกกระเดี่ยวหนังหนาของอย่างกูต่างหากล่ะที่สามารถที่จะอยู่อายุยืนยาวมากกว่าพวกมึง โอเคนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครถามดร.มัลลิกามีคนถามดร.มัลลิกาว่าดร.มัลลิกาเลือกพรรคอะไรคะดิฉันจะเลือกพรรคที่เลวน้อยที่สุดแต่ขณะเดียวกันดิฉันจะไม่เลือกพรรคที่นะคะบูลลี่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เด็ดขาดเพราะมันอันตรายขี้เกียจมานั่งรบกับมันขี้เกียจปวดหัวค่ะเลือกไปก็ไร้บอยคะแนนก็เทเททิ้งลงน้ำลงท่าค่ะ โอเคนะคะตามนั้นเลยค่ะ ดรทำไมพรรคส้มปั่นเรื่องประกันสังคมพะข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรบอร์ดจำนวนครึ่งหนึ่งมากกว่าครึ่งเป็นพวกพรรคส้มส่งเข้าประกวดค่ะบอร์ดประกันตนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพวกส้มทั้งนั้นแหละค่ะเพราะนั้นเนี่ยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอีพวกส้มในบอร์ดประกันตนเนี่ยยังเนี่ยนะคะผิดพลาดจากกรณีได้ข่าวว่านะคะผิดพลาดจากกรณีที่มีการเนี่ยนะคะอนุมัติทำแอปพลิเคชันแปดร้อยห้าสิบล้านบาทและปรากฏแอปนั้นมันเจ๊งบงแล้วก็ใช้การไม่ได้นะคะกลัวว่าจะเกิดการตรวจสอบการทุจริตนะคะก็เลยดราม่าซะยกใหญ่เลยนะคะและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะกรณีประกันสังคมเนี่ยนะคะแค่เอางานเนี่ยไปป้อนให้กับโทรทัศน์พัดลมบางช่องบางสีไม่ว่าจะน้อยสีมากสีอะค่ะแค่นั้นเนี่ยก็งับแล้วเรียบร้อยงับยังกับปลาตกเบ็ดเลยค่ะงับเรียบร้อยแล้วค่ะไม่รู้ว่างับด้วยเหตุอะไรนะคะแล้วก็อีพวก ไอ้พวกที่มีประสบการณ์ในการเอาแก้วกาแฟไปวางตรงหน้าโต๊ะแล้วก็เก็บเงินแล้วก็จากนั้นไม่เอาเงินให้กับนะคะอสมทเนี่ยดิฉันก็ไม่ค่อยไว้ใจหรอกค่ะว่าจะมีความสุจริตในการทำข่าวค่ะดิฉันพูดตรงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่าส่วนประกันสังคมหรือบอร์ดประกันสังคมหรือเจ้าหน้าที่ประกันสังคมมันกระทำความผิดคิดร้ายอะไรมึงจะต้องไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะแล้วมึงเป็นสสหาพ่อหาแม่มึงล่ะคะมาตั้งสองสมัยมึงไปไม่ไปดำเนินคดีกับมันกรณีตัดสูตรตัดแสงตัดนู่นตัดนี่ตัดงบตัดอะไรก็ตามก็แต่มึงอยู่สมึงอยู่ในสภาตั้งสองปีสี่ปีมึงอยู่ในสภามาตั้งเป็นตั้งแต่หมอยมึงยังไม่ขึ้นจนกระทั่งหมอยมึงเนี่ยขึ้นเป็นขยุมขยุมแล้วเนี่ยมึงไม่ไปทำทำไมไม่ไปจัดการประกันสังคมล่ะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายบัตรประกันสังคมเนี่ยนะคะหลักประกันตนเนี่ยนะคะมันมีมาตั้งสามสิบแปดปีแล้วค่ะมันไม่ใช่เพิ่งจะมีตอนที่อีส้มอีแสงอีแสบอีสองต่างๆพวกนี้หรืออีบางบอนบางบ่อเนี่ยมันมาเป็นสสค่ะ ประกันสังคมมีมาสามสิบแปดปีแล้วค่ะและขณะเดียวกันการประกันตนเนี่ยมันมีสามฝ่ายค่ะแปลว่ามันไม่ใช่เงินมึงค่ะอีควายสรยวยไม่ใช่เงินมึงค่ะมึงจะมาท่องสร้างบูลลี่ทางการเมืองบอกว่าเงินกูเงินกูเอาไปตัดสูตรได้ยังไงเงินกูเอาไปขึ้นเครื่องบินได้ยังไงเงินกูเงินกูเงินมึงหาพ่อมึงเหรอคะ แล้วเงินใครมันเป็นเงินสามฝ่ายไตรภาคีค่ะเงินก้อนหนึ่งสมทบไปเป็นเงินมึงซึ่งเป็นผู้ประกันตนเป็นพนักงานค่ะอันที่สองคือเป็นเงินจากรัฐสมทบไว้ให้ค่ะอันที่สามเป็นเงินจากบริษัทซึ่งเจ้าของบริษัทอย่างกูเนี่ยแหละค่ะสมทบไว้ให้กับพนักงานค่ะเพราะฉะนั้นเป็นเงินจากสามฝ่ายไม่ใช่เงินมึงแต่เพียงผู้เดียวค่ะ มึงกำลังตกเป็นเหยื่อของอีพวกที่อยากจะเอาเนี่ยประกันสังคมออกนอกระบบไปเป็นเนี่ยนะคะการบริหารจัดการโดยเอกชนเหมือนกับสปสชแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่มึงเนี่ยนะครับปูจุดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานอกจากมึงเนี่ยเจตนาในการที่จะไปบูลลี่ทางด้านการเมืองกันและขณะเดียวกันพยายามในการที่จะฉกฉวยคะแนนสำหรับผู้ประกันตนที่มีอยู่ในประเทศนี้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนแล้วเนี่ย มึงกำลังเนี่ยเอาเปรียบทางด้านการเมืองโดยการปล่อยประเด็นแล้วก็พูดไม่หมดค่ะ มึงต้องบอกด้วยค่ะว่าบอร์ดประกันสังคมที่ปล่อยให้เกิดเรื่องเกิดราวเยอะแยะมากมายบอร์ดครึ่งหนึ่งพวกมึงเป็นคนสรรหาเข้าไปส่วนใหญ่เป็นพวกที่มาสมัครจากอีพวกก้าวหน้าก้าวไกลของมึงนั่นแหละค่ะ ไม่เชื่อไปถามอีที่เป็นคนที่คนไม่มีคางอ่ะใครนะไปถามอีคางยื่นคางยาวสิคะมันเนี่ยเป็นคนไปหาเสียงให้กับอีพวกที่คณะประกันสังคมก้าวหน้าก้าวไกลทั้งหลายอะค่ะ สำคัญที่สุด มึงจำไม่ได้เหรอคะไอเซียที่มาจากแรงงานนะคะมันบอกว่าต่อไปนี้จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกฎหมายประกันสังคม
าติมานั่งพัก
ต่อไปนี้จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกฎหมายประกันสังคม นะคะโดยการที่บอร์ดประกันสังคมเนี่ย นะคะ ประกันสังคม บอร์ดประกันสังคมเนี่ยต่อไปมึงฟังนะคะมึงฟังดีๆนะคะ
ว่าเขาก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศอะหยิบยกคำนี้มาพูดอะแรงงานข้ามชาติว่าเขาก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศอะ
เขาเข้ามาทำงานในในประเทศเรา
ไอ้นี่สสพรรคมึงถูกไหมคะ
เสียภาษีให้กับประเทศเราเหมือนกัน
อืม
เขาซื้อของก็ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มเหมือนกัน
อืม
เขาต้องเสียค่าใช้จ่ายต่างๆในการที่เวลาค่าเช่าบ้านอะไรมันสุดท้ายเงินมันกลับมาสู่ เป็นภาษีจ่ายให้กับประเทศเราเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่แรงงานไทย
ประเทศ อืม
แรงงานข้ามชาติควรที่จะได้เช่นเดียวกันกับแรงงานไทย
ครับ
ผมเคลื่อนไหวในที่ไปทำงานในขบวนการแรงงานผมพยายามผลักดันเรื่องนี้ว่าเมื่อเขาเข้ามาทำงานในประเทศไทยทำไมเขาถึงไม่มีสิทธิ์เหมือนคนไทย
อืม
ตอนหลังสุดเลยเนี่ยผมพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม
อืม
ซึ่งเขาจำกัดสิทธิ์ไม่ให้แรงไม่ให้แรงงานข้ามชาติมีสิทธิ์เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมทั้งๆที่เขาเนี่ย เป็นผู้ประกันตนเหมือนกันจ่ายเงินเข้ากับกองทุนประกันสังคมเหมือนกัน
อืม
แล้วทำไมเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม
อืม
ผมคิดว่า ทุกคนควรมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
สสพรรคส้มเน่าไอเซียที่มาจากแรงงานบอกว่า จะผลักดันให้บรรดาพวกคนแรงงานต่างด้าวมาเป็นบอร์ดประกันสังคมถ้าอย่างนั้นไม่ผลักดันให้พม่ามาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศมึงเลยล่ะคะฮะไอ้ส้มเน่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไม่ผลักดันให้เขมรเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีแรงงานประเทศมึงเลยล่ะคะไอ้ส้มเน่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ผลักดันเนี่ยนะคะให้บรรดาพวกพม่าทั้งหลายที่หนีเข้าเมืองมามาอยู่ในประเทศมึงอ่ะมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศมึงเลยล่ะคะฮะไอเซียส้มเน่า ถ้ามึงคิดว่า มึงมึงอยากจะรู้ว่าในเมื่อเขาเนี่ยเสียภาษีเหมือนกันเสียภาษีตรงซองมาม่าแดกปลากระป๋องแล้วมึงบอกว่าเขาเสียภาษีถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยทั้งหมดประเทศนี้ก็แดกมาม่าแดกปลากระป๋องแต่ขณะเดียวกันทำไมกูจะต้องไปเสียภาษีแวตกูทำไมกูจะต้องไปเสียภาษีประจำปีทำไมกูจะต้องไปเสียภาษีที่ดินทำไมกูจะต้องไปเสียภาษีรายได้อีกล่ะคะทำไมกูไม่เสียภาษีเท่ากับที่พม่าแดกปลากระป๋องแดกเอ่อข้าวมาม่าแดกข้าวกล่องในเซเว่นล่ะคะทำไมกูต้องเสียมากกว่าพม่าล่ะคะถ้าอย่างนั้นน่ะ โอเคนะคะ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ย การที่เลือกพรรคมึงไปแต่เขมรเป็นใหญ่ในแผ่นดินเลือกพรรคมึงไปแต่พม่าจะมาเป็นบอร์ดประกันสังคมคำถามก็คือประชาชนเลือกพรรคมึงไปอ่ะจะได้บอร์ดประกันสังคมเป็นพม่าเป็นต่างด้าวต่างแดนใช่ไหมคะ อันนี้คือคำถามค่ะเพราะว่าสสพรรคของคุณไปออกรายการเขาเป็นคนพูดเองและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีเวทีที่เปิด เรื่องเกี่ยวกับก้าวหน้าก้าวไกลไอ้ผู้ที่ช่วยมึงหาเสียงอ่ะก็เป็นคนพูดเองว่าบอร์ดประกันสังคมเนี่ยหรือว่ากรรมการประกันสังคมเนี่ยสมควรอย่างยิ่งที่จะมีการผลักดันจากคนต่างด้าวคนต่างด้าวซึ่งเป็นพม่าเป็นเขมรมาใช้แรงงานที่นี่ แดกมาม่าบ้านนี้จ่ายภาษีโดยซองมาม่านั้นสามารถในการที่จะให้เขาได้ไปคัดเลือกเป็นบอร์ดหรือกรรมการประกันสังคมได้อีกควายเอ้ยถ้าเช่นนั้นแล้วเนี่ย มึงเนี่ยไม่ย้ายไปอยู่พม่าเลยล่ะแล้วก็ให้พม่าทั้งหมดย้ายมาอยู่แผ่นดินมึงไปเลย เรื่องทั้งหมดเนี่ยมีที่มาที่ไปหมดเลยค่ะพวกมึงจุดประเด็นประกันสังคมขึ้นมาเพื่อที่จะไปหาคะแนนเอากับคนที่ประกันตน แต่จริงๆแล้วคนที่ประกันตนเนี่ย มันรู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ย จ่ายเงินสะสมให้ตัวเองแล้วรัฐเนี่ยจ่ายส่วนหนึ่งแล้วนายจ้างก็จ่ายส่วนหนึ่ง คนที่ได้ประโยชน์คือลูกจ้างคนที่ประกันตน แต่คนที่เอาเปรียบ และกำลังสร้างให้มันเป็นประเด็นทางการเมืองคือพวกมึงค่ะอีส้มเน่าอีส้มทะลุทะลวงไอ้ส้มหนักแผ่นดิน โอเคค่ะทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยเป็นข้อมูลข่าวสารที่เราจะเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นการบูลลี่หรือว่าไม่ได้เป็นการนะคะจุดประเด็นจุดประกายอะไรที่มันผิดกฎหมายหรืออะไรไม่ใช่เลยค่ะแต่บังเอิญว่าตอนนี้ประเด็นประกันสังคมเนี่ยออกโทรทัศน์พัดลมทุกช่องถ้าเกิดสรยวยสามารถพูดเรื่องประกันสังคมได้ดร.มัลลิกาก็สามารถพูดเรื่องประกันสังคมอีกมุมหนึ่งได้เช่นเดียวกันส่วนกรณีที่ขึ้นรถขึ้นราไปเหนือเรื่องใต้อะไรพวกนั้นถ้าเกิดใครกระทำความผิดมึงก็เอาข้อมูลทั้งหมดไปแจ้งต่อปปปไปแจ้งต่อปปชและมึงเนี่ยเก็บข้อมูลไว้ให้หาพ่อมึงเหรอคะมึงเป็นสสตั้งสองสามสมัยอ่ะใครก็ตามแต่กระทำกรรมผิดกระทำการทุจริตแล้วมึงนั่งทับข้อมูลอยู่หาพ่อมึงเหรอคะ แล้วประชาชนชาวไทยอย่างพวกกูจะไว้ใจให้พวกมึงไปเป็นผู้แทนหาพ่อหาแม่มึงเหรอมึงไปเป็นผู้แทนเนี่ยเพื่อที่ไปนั่งแดกไวน์ฟรีกับสถานทูตอเมริกาสถานทูตสวีเดนแดกไวน์ฟรีเขาอย่างมีเกียรติแล้วก็พูดความลับประเทศชาติให้เขาฟังแค่นั้นเหรอคะมึงไม่ได้มีหน้าที่ในการตรวจสอบตรวจตาแทนประชาชนในการที่จะตรวจสอบประกันสังคมมาตลอดเจ็ดปีแปดปีเหรอคะ ทำไมเรื่องประกันสังคมพวกกูเพิ่งจะมารู้ตอนเจ็ดวันสุดท้ายก่อนจะไปลงคะแนนล่ะคะทำไมพวกมึงเนี่ยไม่อภิปรายในสภาตอนที่มึงเป็นสสล่ะคะอีไอบางบอนอีบะอีไอบางบอนขณะเดียวกันทำไมมึงไม่พูดไม่แฉประกันสังคมตั้งแต่ตอนที่มึงเนี่ยนั่งเนี่ยนะคะสู้คดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรล่ะคะอีไอบางบอนทำไมมึงเนี่ยไม่เนี่ยมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลหรือว่ารัฐมนตรีประกันสังคมรัฐมนตรีแรงงานตั้งแต่มึงเนี่ยเป็นผู้แทนล่ะคะอีไอบางบอ เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าบอร์ดประกันสังคมบอร์ดประกันตนเป็นพวกมึงครึ่งหนึ่งซึ่งพวกส้มส่งเข้าประกวดคัดเลือกได้ใช่หรือไม่ใช่เล่า ในเมื่อมึงเนี่ยบอกว่าประกันสังคมใช้งบประมาณไม่ถูกต้องหรือใดๆก็ตามแต่ทำไมมึงจึงไม่ไปร้องเรียนบอร์ดที่พวกมึงคัดสรรเข้าไปเล่าก็พวกมึงไม่ใช่เหรอที่คัดสรรมาจากบรรดากระบวนการแรงงานทั้งหลายส่งเข้าประกวดอ่ะ โอเค
สร้างความเป็นประชาธิปไตยวางเงื่อนไขแรงงานข้ามชาติให้มีสิทธิ์เลือกตั้งและสมัครเป็นบอร์ดประกันสังคมได้นะคะ เป็นที่น่าเสียดายมากนะคะ ปีนี้ที่ระเบียบในการเลือกตั้งของบอร์ดประกันสังคมตัดสิทธิ์พี่น้องแรงงานข้ามชาติ เก้าแสนกว่าคนเกือบหนึ่งล้านคนไม่ให้เขามีสิทธิ์ในการที่จะเลือกผู้แทนของเขา และเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะลงเป็นผู้สมัครบอร์ดประกันสังคม เราคิดว่า
ชัดเจนไหมว่าพวกมึงเนี่ยต่อสู้เพื่อคนต่างด้าวพวกมึงต่อสู้เพื่อพม่าพวกมึงต่อสู้เพื่อเขมรพวกมึงต่อสู้เพื่อกะเหรี่ยงถ้าเช่นนั้นแล้วมึงก็ย้ายประเทศไปอยู่ที่โรฮิงญาสิมึงก็ย้ายประเทศไปสมัครนายกที่กะเหรี่ยงสิแล้วมึงก็ย้ายประเทศเนี่ยไปช่วยพม่าเนี่ยรบกับประเทศชนกลุ่มน้อยสิมึงก็ย้ายไปสิมึงจะมาอยู่ประเทศไทยหาพ่อมึงเหรอ ที่นี่ประเทศไทยประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยไม่ใช่ประเทศพม่ารวมเลือดเชื้อชาติพม่าไม่ใช่ประเทศเขมรรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อเขมรถ้ามึงเป็นพวกชาติเชื้อกะเหรี่ยงชาติเชื้อเขมรชาติเชื้อไต้หวันมึงก็ออกจากแผ่นดินนี้ไปสิ พี่น้องชนต่างดาวเข้ามาที่นี่เพื่อที่จะมาทำขายแรงงานส่งเงินไปให้พ่อแม่แม่เขา แต่ขณะเดียวกันเขาไม่ได้มาเพื่อเล่นกับเมืองกับพวกมึงแล้วมึงพาเขามาเล่นการเมืองหาพ่อมึงเหรอแล้วเขาจะอยู่กันยังไงพี่น้องชนต่างด้าวที่เขามาขายแรงงานเนี่ยเขาจะอยู่อย่างลำบากอย่างไรถ้าเกิดพวกมึงเนี่ยมาสร้างความแตกร้าวมึงแตกร้าวร้าวฉานเฉพาะแผ่นดินไทยทะเลาะกับกูยังไม่พอมึงยังจะไปพาคนต่างด้าวมานั่งทะเลาะกับคนในชาติอีกเหรออีควาย จบข่าวค่ะ รายการดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์นะคะ